กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้เฮากำลังสิย่างไป เพื่อนของแม่เฒ่าเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะว่าอัน สร้างหรือว่าอันหยังก็พี่น้องอันคิดเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนซอยบ่หรือว่าแนวใดเนาะเฮาก็สิ ได้ย่างไปเบิ่งไปส้มว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวกับหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องให้น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ๋ย ยังไม่ละ ปิดกล้องก่อนก็ได้ พี่น้องตอนนี้เราก็มาหอดเทือนของแม่เฒ่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรามาหอดเทือนแม่เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าเพิ่นว่าสิเทคานบ่พ่อเฒ่า เพิ่นว่าสิเทคานเพิ่นหากะมัดเหล็กพี่น้องเอ้ย หากะมัดเหล็กเนาะหากะเอาเหล็กใส่ เพิ่นสิเฮ็ดเองมื้อนี้นะ ขออนุญาตอัน ทางทำเพิ่นบ่ได้มาบ่ได้มาเฮ็ดซอยเนาะเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดเองตอนนี้ เพิ่นหากะสอดเหล็กพี่น้องเอ้ยมัดเหล็กก็ยังบ่ได้มัดดอกหากะสอดเหล็กหากะขุดเนาะ คือขุดตื้นแท้พ่อเฒ่า เออก็ตามฮู้เทคานนั่นแหละเนาะ อืมพี่น้อง เฮ็ดเองได้มื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกินไหมเฒ่า บ่มีแนวกินเลย เออต้มอึ่งบ่ อืม เพิ่นกำลังสิต้มอึ่งเนาะ อาหารการกินพี่น้องเอ้ย กำลังสิต้มอึ่งกิน อันนี้บ่หมอต้มอึ่งนะ ไปเบิ่ง แต่มื้อนั่นผมว่าพ่อเฒ่าบ่ได้ขายบ่ โอ้พี่น้อง อันนี้เป็นต้มอึ่งเนาะ กล้องเฮาก็สั่นๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ไผ่ผลลงหลวงพี่น้องเอ้ย อันนี้คืออาหารข้าวเช้ายังบ่ได้พากันกินบ่นี่
เออ
อืม
ขุดเทคานขุดไปก็จบ
สิขุด แป้งโหลดบ่
เออเพลงโลด
อืม
ตายตายแล้วบาดจะไปมันยากมันจับมันจับตีนะ
อืม แป้งโหลดพี่น้องเอ้ยโหลดเพิ่นก็มีแต่
แบงได้แต่แค่นี้
โหลดเพิ่นก็มีแต่
ที่ว่าจะเอาอันนั้นอันนี้เลยไปโลด
ตายกับตายว่าซั่น <laughs> โหลดก็มีแต่ตายกับตายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบัดไปมันใครแน่ว่าซั่น คือแม่นแล้วเนาะมีเวียกจำเป็นบัดอยากไป
ว้าย ที่ยังจะได้ว่า
ให้มันทันบัดบ่ทันเนาะ
อันนั้นบ่พออันนี้บ่พอบัวแล่นไปอีก
อืม
นั่นแหละจ้ะว่า โอ้ยว่าเฮ้ยอันนั้นบ่พอเฮ้ยอันนี้บ่พอเลยไปเลยผัว
แม่นนั่นแหละตอนนั้นไปซื้อน็อตซื้อเน็ตซื้อหยังแล้วเนาะ
มันสิเอาแบบยาเนี่ย
ซื้อเหล็กตะปอกตะปูเนาะพอได้ขี่ตะตอดตะแตด พอได้ขี่ไป
โอ้ยเล็กบ่พอเฮ้ยแล้วตอนนี้น่าจะสองเจ็ดสามเจ็ด แล้วโจผู้แป้งก็บ่ได้
แม่นนั่นแหละ
ยามมันสิไหวบ่ไปยาม
อืม
เฮ็ด
ขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนมันไม่เท่าเพิ่นตำไปทางพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงโขกสากตำเนี่ยจักตำไปทางขึ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เด้อ อาหารนี่นะ
อืมเฮ็ดหยังแม่เฒ่า หึ โอ้สิตำมักถั่วบ่ อืมตำแจ่วพี่น้องเอ้ยสิตำมักถั่วพี่น้องเอาตำแจ่วตำมักถั่วโลด เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินโลดแม่เฒ่า เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะตอนนี้เนาะกำลังสิตำมักถั่วพี่น้องเอ้ย เอามักถั่วมาแต่ไส เออน่านซาวซามาเนี่ยบ่ อืม ไปเกี่ยวหญ้าไม้งัวแล้วมื้อนี้
แล้วแหละ
แล้วแล้วเอ
อืมน้อยเดียวนะ
อ อืม
เหนื่อย
คือมีหญ้าเกี่ยวหญ้าโป่งลายบ่
ลายภูเขา
เออเพราะว่าสวนงัวบ่ได้เข้าเนาะ
อืม
อืม สวนเพิ่นปลูกหมักถั่วหมักแตงพี่น้อง งัวบ่ได้เข้าจักเทื่อ มันก็เลยมีหญ้าโป่ง เกี่ยวไม้งัวน้อยเพิ่นนั่นแหละ คันบ่เกี่ยวก็คือนั่นนี่แหละเนาะ คือบ่จันปล่อยผูกแถวนี้ไม่เฒ่าผูกเอาคือบ่ไปอันนั้นเอา บ่ได้บ่ เพิ่นทะนุถนอมพี่น้องคือว่าแล้วมีงัวตัวเดียวเนาะ ก็ต้องถนอมเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย งัวก็งัวน้อยปล่อยไปใส่ก็บ่ได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ งัวบ่มีแม่ปล่อยไปมันก็เสียแหละ ตัวเดียวปล่อยไปเพิ่นก็สิเสียซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นก็เลยบ่ต้องบ่ปล่อยไปใส่ก็เลย ต้องเกี่ยวหญ้ามาให้เอา ก็ยังดีอยู่มีบ่อนเกี่ยว หญ้าก็หญ้า หญ้ารับแข็งๆนั่นแหละ อืม บ่ได้ไปหาขุดบ่มื้อนี้ อืม เมื่อย มื้อนี้เว้าก็เสียงเผาๆพี่น้องเอ้ยเว้าก็จนบ่ออกเสียงแหละ แม่นความเพิ่นและเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงเนาะ แต่ก็ยังดีแล้วย่างไปย่างมาได้ อันเกี่ยวหญ้าก็คันเมื่อยก็บ่ให้งัวกินเพื่องเอาแม่เฒ่า เมื่อยก็ให้งัวกินเพื่องเอา ก็บ่ต้องไปเกี่ยว แต่เพิ่นย่านงัวเพิ่นจอยพี่น้องขนาดนี้ก็ยังจอยเหลือแต่กันกระดูกติดหนังเลยเนาะแม่เฒ่า เพิ่นก็เลยต้องไปเกี่ยวพี่น้องเอ้ยบ่ไปก็บ่ได้เพิ่นจักสิใส่ภายนอกคันว่าพ่อเฒ่าก็ สิเฮ็ดอันเฮือนเด้ที่คานเฮือนพี่น้องเอ้ย คนละเวียกว่าซั่นซะเขาว่าร้านกับ บ่ได้แล้วร้านก็ยังน้อยพี่น้อง ใส่ร้านไปก็บ่ได้แหละจังนั้นบัดเกี่ยวบาดมือเลยยังเฮ็ดจังใดเนาะเด็กน้อยพี่น้อง ก็แม่นความเพิ่นนั่นแหละเนาะ อืม เอาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตู้เย็นนี่ยังใส่ได้อยู่บ่นี่
ง่าย
โอ้ ตู้เย็นเพิ่นพี่น้อง โอ้ หายน้ำเย็นไว้กินอีก
อืม
อืม แม่นแล้วอากาศมันร้อนเนาะ หายน้ำเย็นไว้กิน ตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เฮ็ดกินเองตำกินเอง
ลองดู
เมื่อยบ่ว่าปะว่าบ่หรือว่าแนวใด
เหนื่อย
หายใจบ่อยากติดบ่
อืม
เออก็อยากไปไสอยู่เฮือนนี่แล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อน บ่ไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเขาบ่หาอยู่หากินก็บ่มีแนวกินเนาะ
อืม
เมื่อวานเราก็เห็นเพิ่นพาหาขุดเขียดอยู่พี่น้องเอ้ย ขุดเขียดขุดกบ มื้อนี้ พี่น้องอันเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดซอยบ่ เออ เพิ่นก็มาย่อซอยซื่อๆเราก็เฮ็ดเอาเองหั้นแหละเนาะ
อืม
อืม เฮ็ดไปหั้นแหล้ว จักสิว่าจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นคือสิเมื่อยแฮง
แม่น่ะแม่เมื่อย
อืม คือสิเมื่อยแฮงหายใจบ่อยากติดพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็บาปสงสาร
เขาก็บ่อยาก
เขาก็บ่อยากบ่
อืม อยาก
อืม บ่อยากก็ต้องกินแหล้วแม่เฒ่าเพื่อสุขภาพของเฮา คำหนึ่งสองคำก็กินเอา คำบ่กินแห้งเมื่อยแห้งเพลียเลย มาให้กำลังใจแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย ช่วยได้แต่ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เฮาก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ ผู้เฒ่าอยู่ตามลำพังก็สิแบบนี้แหละพี่น้อง อยู่ใครแต่เพิ่นมีผู้คู่ปากคู่เว้าเนาะ ใครแต่มีคู่ปากคู่เว้าคันอยู่ผู้เดียวแฮงเต็กพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็ เฮ็ดจังได๋เลย อันนี้ใครแน่เพิ่นมีคู่ปากคู่เว้าคือพ่อเฒ่าก็อยู่เนาะ หลานชาย เมื่อยก็พักผ่อนแม่เฒ่าเอ้ย ตำถั่วตำแตงจนบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮง
เหนื่อยแห้งเลย
หันใจกระปิดกระปล่อยและผู้เฒ่า เพิ่นหากะมาแต่ ก็สิเมื่อยแห้งนะเพิ่นหากะมาแต่เกี่ยวหญ้าบ่แม่เฒ่า ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินอันนี้ก็สวยเลย เพิ่นมาแต่เกี่ยวหญ้าให้งัว แม่นย่างเซสุเซซ่ายมาจนบ่อยากฮอดบ่นี่ จนบ่อยากฮอดพุ่นแหล้วบ่ไกลๆเติบตำบ่อนเกี่ยวกันเนาะ อืม เชิด มากินได้แม่ตำมักถั่วนี่ ตำมักถั่วก็จนหมดแล้ว ผักไปนำ กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนเด้อ นอนเอาเหือเอาแห้ง เฮ็ดจังได้เลยพี่น้องเอ้ย บอกแม่เฒ่าให้นอนพักผ่อนเอาเหือเอาแห้ง เพิ่นเมื่อยแห้งคันไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่รอดดอกเนาะแม่เฒ่าเนาะ เดี๋ยวหายใจบ่ทั่วท้องสิได้เป่าน้ำเอากันอีก พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปพบพ้อกัน คลิปต่อไปพี่น้องสบายดี อยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพจาก โควิดเนี่ยเด้อพี่น้องเป็นห่วงทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ